โตมันบ่
เขาฮ้องว่าหยังเกาะ ฮ้องว่าบั้งลันเนาะ
ก็ได้กบว่ามันเข้าได้
บั้งเอี่ยน
บั้งเอี่ยนนะ
เพิ่นย่านบ่ได้หลายพุ้น โอ้ย เบิ่งบั้งเอี่ยนบั้งลันเนาะ
จับมันแม่น มันก็สิตัดออกสิ ไปเฮ็ดนะ
เขามัน 4-5 โลพุ้นเลยนี่ ลำเดียวเลย
ต้องตัดเอา นอนทานอยู่โลด
พอใจครับ
ตั้งไว้นี่เนาะ
เอ้า บาดนี้หาเบิ่งอันนี้
มันจะมีแนวกินมาก่อน
บั้งเอี่ยนพ่อใหญ่พงษ์
โอ้ เป็นพ่อเฮ็ดอย่างนี้
เบิ่งบั้งเรา
ตัดก็ตัด
จักสิได้หลายได้หน่อยบัดนี้ เออ เต็มบั้งก็พอแล้ววะ เมียแล้ววะ โอ้ บ่แม่นเมียเรานะ โพดโพด เฮ็ดบั้งเอี่ยนก็ได้
เป็นบั้งกระโพก บ่แม่น
กะว่าสิเอาเบิดหนองเลยเด้อนี่ มันมาเข้าบั้งเดียวนี่
ไป
บ่ได้ดอกเนาะ ออก มันสิดันมาเนี่ยเนาะ
ดันบ่ดันดอก
จักมีบ่มีเอี่ยนก็ได้
บ้า บ่มีนะ
มีอยู่เขาบอก
คือเสลียงจังซั่น
ใส่สูตรบักคำ คำมันใส่บั้งเดียว เบิดไห้
อยู่อุบลน่ะเบิด
เขาเบิดสะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวน้อยก็ตัวน้อย
เอาจับเก้าอี้ไว้ดิ
ก็บ่ตัวซ้ำนี่หลอดออกบ่ได้
คุณน่ะ เอาตัวน้อยตัวใหญ่
เอาไปลงไปอีก เกือบขาดรถนะ
คิดว่าใจเบิ่งเขาเห็นเนี่ยตัวน้อยก็บ่
นั่งเบิ่งเขาเห็นบุญ เออ แม่นความลาวอีหลีเฮ้ย
เออ ก็เฮ็ดแบบนี้ก็
เอาพลาสติกแงนลงไป มันดูดเข้าไปนี่
เอาผู้เดียวไป เอาให้พร้อม
เสียเลยเหยื่อนั่น เหยื่อบ่มี ว่ากันไป
แม่ลูกตาน้อย
ใส่อย่างที่เอาไปเฮ็ดเหยื่อมันน่ะ
ฮะ
แม่ลูกตาน้อย
บ่โด่งเอาไปเฮ็ดเหยื่อมันน่ะ
เนื้อหมู
แม่ลูกตาน้อย
ไปรูดเอาคนละครึ่ง
แต่ว่ามันกินตีนไก่
ไป ไป
เอาตะโพกมาคือบ่ถือบ่จาน
บ่ เราจะกินใส่ถ้วย ไป โอ้ย กินใส่ถุง
ไปตอนนี้สิไปกินไปยามตอนใดกัน
ไป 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 มื้ออื่นบ่มีคนยามนะ
โอ้ย เฮิงไปได้สิไปเด้
อยากไปนะ
ไปรอเด็กน้อยให้เลยเจ้า
โบ
5 minutes later.
โอ้ ดีเด้ทางนี้
โอ้ย ออกไปนั่งอยู่นอกเว้ย มันสิไปถ่ายรูปอะคักนี่ ไปนั่งอยู่นอกมันจะเห็นคัก
โอ้ ดีเด้ กูว่ารถกูขึ้นบ่ได้
เอา
ไปได้ได้ทั้งหมด
ขี่ก่อนเฮ้ย มันบอกให้ว่าถ่าย ถ่ายอยู่นี่แหละ
เงี้ยก็เงี้ย
เอา
บ่ฮักบ่ดี
เออ ก็จะดึงไลฟ์มันนั่นแหละเนาะ อันนี้ต้นกล้วยเลยพี่น้องเด้อ
ยากที่พากันไปจริง โอ้ย กินเหล้าอยู่เพื่อนอยู่ดีๆบ่มัก
แขกเขางง
โอ้ยเปล่าเลยแท้
คนได้มากเลย
ตายเลย
โอ้ย
สปอรี่เลยแบบนี้
โอ้ ไปพี่น้องไป
ไป ฝนตกยามลง
อย่าให้เขาว่าให้เขาได้
เออ
โอ้
เขาบอกให้เขาได้
ว้าวมาก
ไป
เนาะ
ไปทางไหนกันนี่
ว้า ไป ไปมันสิเสียชื่อเสียง
เสียชื่อเสียง
ว้ายมันแห้งแท้
มือหยาเด้อ
กันไปบ่ฮอดแล้วก็ว่าบ่แม่นได้ใส่มุน
มือหยา มือหยาอีหลีเว้ย
อย่าเบิดแห้งหลาย
ไป
ว้า
ภาษาเอียนอยู่สูงอยู่ลึก
สิได้
เพราะอยู่ในน้ำผมบ่เอียน
ไปพามาใส่เอียนทั้งคู่
เฮ้ย โอ้ย เอียนเขาได้นี่
บ่ได้ให้เบิ่งเล็กได้บ่ครับ
น้ำทางแดงสมบัติ
อันนี้แหละเขาเอิ้นเอียนดงนั่นพี่น้อง
ถ้าฝนตกนั่น ฝนตกเรียบร้อยเลยได้นี่
โอ้ยอยู่จมหาแต่ฝนหาหน่อไม้
เออ
เออ มือหนีมือวะ
คนลายอยู่บ่วะ อยู่เอาพอวะ
อยู่เอา
ฮักเอาหน่อไม้อยู่มากิน
โอ้ย
มันสิรู้สิบ่สิ
ของแท้เลยโอ้ย
เฮ้ยกล้วยยังวะโอ้ยหลุดมันแข็งอยู่เลย
โอ้ย
เฮ้ยต้นยังวะคือดังแต่วะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วอีซูซุนี่
ครับเออได้นี่
สปอนเซอร์ต้องเข้าโอ้ไปแป๊ก
อย่ามันหัก อย่ามันหัก
สปอนเซอร์อีซูซุต้องเข้า พี่น้องเลย ฝากถึงอีซูซุหน่อยเด้อ
ตังปักตังปัก
เขาบ่ได้นี่เขาก็เบิ่งสปอนเซอร์แล้วพี่น้อง
โอ้ย
ป้า
อีซูซุต้องเข้าอีซูซุต้องเข้า
สปอนเซอร์พวกเขานี่ก็พี่เรื่อง
พวกเขาจะเอามา
ก่อนผมเมาในจ้างก็บ่ได้คืน
เนื้อหมูเอามาอยู่บ่เนื้อหมูนะ
บ่มีหรอก บ่มีหรอกนี่อาจสิใส่
หายนะบาดนี่
ว่า
ไกลมันนี่
อยากจะไปรู้เย็นแล้วยาม แล้วอยู่ไสเลย
วะ
เพื่อนก็จะอยู่ไส
เอาถือหน่อยถือหน่อย
โอ้ยบ่ถือแล้วก็ยาน จับคนเดียว ไม่มาถือกล้อง สองมือนี่พอแห้งแล้ว
นี่ตกที่ เอียนดงเอียนดง
ไปเอาแม่เพิ่น
ลงได้
โอ้ยเอียนดง
ฝนตกนี่ลงได้
บ่ได้ใครลงเรามาส่งนะ
เราบอกไปเอารถเรามาอยู่ บ่ไปบักอันนี้นะ
น่ะ เขาก็เป็นห่วงเนาะ มึงแน่กว่า รถเราอยู่ไสบัดนี้
เฮือนเด้ทางผ่าน
เราอยู่ไสล่ะบัดนี้
อยู่ในหั่นแหละ เฮือนนั่นเด้
บ่ เราบ่ได้อยู่บ่นี่นะ
บ่
เอาหยังมาใส่เหยื่อนะ ตำกล้วยนี่นะบ่ใส่นะ เอียนอยู่ไสล่ะ เอียนล่ะบัดนี้นะ ฮะ เอียนอยู่ไสเอียน
ตายเลย โอ้ย ตายเลย เป็นหน้าผาเลย คุณน่ะ คุณจะพ่อหอดไปหาตรงไหน
เบิ่งในกล้องมันบ่ได้เป็นตาย้านเด้อ
กินเหล้ายอมใจหมด
ตายนะ
แล้วรถบ่ดึงเรา โอ้ย
ว่า
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ยุ ยุ ยุ
บ้า
นั่น
ลงยุ ลงยุ
ตั้งหลัก ตั้งหลัก
ไป ตั้งหลัก ไป ไป ลงไปก่อน ปล่อยมันไหลลงไป
ไป ลงเถอะไป ลงเถอะไป บ่ต้องใส่ดอกเทียนน่ะ
ช่างเถอะคนงาม ขอไปตามตามวาสนา
5 minutes later.
ไม่พูดเยอะมันเจ็บคากู ไม่พูดเยอะมันเจ็บคากู พูดมากไปเดี๋ยวมึง
5 minutes later.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Oh no. Oh no.
ติดได้เลยเฮ้ย ติดบ่
บั้งเอี่ยน บั้งเอี่ยน
บั้งเอี่ยนหรือบั้งไฟล้านวะ เอาใส่มึง <laughs> กูว่าเป็นบั้งไฟล้าน
ใส่เลยบ่นี่
โอ้ อาหาร
เอากรอกลงไป เอา
นี่ใส่สามบั้ง
ไผสิได้ก่อนหมู่บัดนี้ เอา
มันเบิดแล้ว
พู้นดิของเราอีกบั้ง
เอาใส่ของเจ้านะ
นี่แหละ
สามทางบ่แม่นบ่
เอาไปใส่ของเราพู้นตัวนั้นนะ
ใส่แล้วบ่เหยื่อนะ
ใส่เบิดแล้ว
โอ้ย ตัวนี้คือสิเป็นตาบ่รอดแท้วะ
โอ้ย รอดบ่รอดก็ใส่
บ่รอดก็ใส่ไปโลด อีหยังคุณวะ บักคุณอะ
บั้งเอี่ยนของเราเด้อตัวนั้น ตัวของเราใส่นะ
เออ อีกคนเบ็ดบาดนี้
กินฮอดเบ็ด
เบ็ดถึงข้อมือบาดนี้
มีเบ็ดด้วยจ้ะหั่น
เลี้ยงกบอยู่หาน้อย
ลองดู ไผได้ก่อนชนะ
5 minutes later.
นี่เดียว เอา
แม่นบ่ ปล่อยมันโลดนั่น
เอา
แกรอดมาเราสิเทลง บอกว่าให้เทลง เทใส่ฝา
ไว้กบ
หยอดลงฝาลง
เพื่อว่ามันสิใส่หน่อยเดียว
ไอ้พ่อใหญ่พงกูเฮ็ดให้นะ บ้า บ่ได้เด้
กบทอง กบเหลือง
โอ้ย
ปิ้งเอี่ยน
มันบ่ดำแล้วมันสิตากไปอีกไหมเบิดเนาะ
ย่างอยู่บ่นี่กบนี่
ไว้แล้วแต่
มันบ่ย่างก็ปล่อย
ว้าย สิกินก็ย่าง บ่ได้ยากเด้ จำสิย่างนะ เล็กปิ้งแม่น้ำมีอยู่ข้างใน
เหลือง
เตาแล้ว
เหลือง ผักเหลืองนี่
เอาเมื่อให้เขาเบิ่ง เอาเมื่อให้เขาเบิ่ง เอี่ยนนี่ ห้วย กินแล้วก็ถ่ายเป็นหลักฐาน มันเขาบ่เชื่อนะ
เหลืองจนบ่กล้ากิน
นะ เอาไปเลี้ยงซะ ข้อยว่า
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยาก จะแม่นมันลำบาก เกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆ ตกระหว่างเป็นบ่าวเป็นแพ้ว ก็อยากไปหาแซวเล่นสาวนำหมู่ อยากมีคู่นำเขาเดอา โพดโศกาเกิดมาชาตินี้คือสิบ่ได้สีดอกครับ
โอ้ย มันตัวใหญ่คักเลยเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยไปยามอีก ยังบ่พอ
เบิดนี่ก็เมือเลยนะ
Bitch, get out the way, get out the way, bitch, get
สิไปทางครับ ไป ไป ค่อยจะไปทางครับ
ได้หมวกกันน็อก
มา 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 มา
เบิ่งสิไปถ่ายให้นี่ เอาโทรศัพท์ถือมานำ
5 minutes later.
กำลังพยายามเตรียมยามใส่เมื่อวาน ฝนก็ตกบาดนี้ เขาเด้อเนาะ อากาศตอนเช้าๆ มาถ่าลุ้นว่าสิได้จักโต สิได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวถ่าเบิ่ง
5 minutes later.
เนี่ย ฮอดแล้วบาดนี่ ไปยามบาดนี่ คือบ่บุ จักเขาใส่ไว้ไสบั้งลัน หึ แม่นบ่ โอ้ย ย่างได้คือกันตั๊ว แต่อย่าลงในสระ เขาใส่ไว้ไสนี่บั้งลัน ฮะ เขาเอาไม้สักลงอยู่บ่เลย จักหลังบุ คงหาหลังนี่ล่ะ โอ้ย เขาหดกบ แม่นบ่ ดึงไปใส่เบิด บั้งหยังซะอันนี้นะ มันเข้าอยู่บ่เลย บั้งไฟล้าน เอ้า เขาไปใส่ไว้ไสนี่ มันทางใต้พุ้นบ่ โอ้
กำลังใจเริ่มหมด ขนาดสิตดก็ยังบ่มีแฮง ขอขอบใจ
ฮะ ไป ถืกบ่ โอ้ นี่ ถึงแล้ว โอ้ นี่ เอาไปต่อ บัดนี้ยามต่อ
เห็นบั้งลันบ่ เบิ่ง
ยังบ่เห็นบั้งลัน
ครับ ตัดตัวขึ้นหมด
โอ้ คือบ่เห็นบั้งลัน
ไม่พูดเยอะมันเจ็บคอกู ไม่พูดเยอะมันเจ็บคอกู พูดมากไปเดี๋ยวมึง
มัดไว้อยู่บ่ซุมนี้ หัวสักกี่เดช โอ้ ผู้ ตัวผู้ ผู้อยู่กลางหนอง
เออ
ตัวนั้นแหล้วมันสิถืก ถืกบ่
บ่เกี่ยวบ่
โอ้ ลุยอีกแล้วเจ้า สายลุย โอ้ พุ้นน่ะ ความคัก เนินเขา
ยังไงนี่
ง่วย หรือว่าอันใหญ่ปานนั้น มันหมุนลงฮูมันคือเก่า เอ้ย นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่
มีเข็ดบ่
บ่มี
ฮะ
โอ้ มาอีกแล้วหนึ่งครับ แต่ว่าตัวนั้นอยู่ <coughs> โอ้ มันตายแล้วอันนี้ วะ <laughs> โอ้ นี่ได้อีกแล้วหนึ่ง ไว้ก่อน ไว้ก่อน ยังบ่ตายดอก ฮะ ไปหลังไม้บัดนี้ สองแล้ว โคน ปูขาวๆ อยู่กลางน้ำ เฮ็ดได้สิเอาได้
โอ้ย บ่ไปดอก
<laughs> เอาไม้ต่อยเอาได้บ่
บ่เห็นมื้อเช้านะ
สองตัว ไปบัดนี้เรียบร้อย บั้งละหาบ่เห็นจักบั้ง จักเขาใส่ไปไส บาดนี้ได้มาสามโตมื้อเช้านี่ ผักเรียบร้อยแล้ว ปลูกเอง มะเขือ ผักแข้ง บั้งลันยังเอาบ่ทันได้อยู่ สามบั้ง บั้งใหญ่มื้อเช้านี่มัน อันนี้ มันบ่ได้ใส่เหยื่อ บัดมาถามเบิ่งแล้วมันมีแต่ใส่เหยื่อบั้งน้อยพุ้นว่ะ อันนี้สิต้มซั่วตัวนี้ กับอ่อม ได้เมื่อคืนนี้สองโตเป็นห้า เอาบัดนี้
5 minutes later.
เอาแล้วละบาดนี้ มีซั่ว มีอ่อม กินได้
บ่เอียน
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับปัญญามัน
แซ่บขนาดเลย
เอาก็มีแล้วบาดนี้ ตำบักหุ่งมีบ่